เจ้าสามสีเก๊กฮวย ฮะทำอะไร เก๊กฮวย ตัวใหญ่ๆ สามสีซะด้วย เนี่ยแมวจร เจ้าชาวก๊วย ฮะ ง่วงยัง ก๊วย <laughs> เบคอน เบคอน ครบยังเบอร์เกอร์ไปไหน มิกกี้ครับ ตัวใหญ่สมใจ วัด วัด นี่คือแมวจรนะเนี่ยโอ้โห แมวจรจริงๆ เอ๊ะ เจ้าชาวก๊วย กินอีกแล้วลุงหนวด ตัวเลย ตัวอย่างใหญ่ ใหญ่มากๆ ฝากไว้ก่อนนะ ฝากไว้ก่อนนะอย่าทำล้มนะ มาแล้ว พ่อมาแล้วไปพ่อกับแม่มาแล้ว แค่นี้ก่อน <laughs> ไตตัน